หล้าดอกนางเอ๋ย คิดเห็นตอนอยู่บ้านสถานถิ่นดินอีสาน ยามกลางคืนเฮาเคยนั่งซมดอกเดือนแจ้ง ฟังเสียงแคนดังจ้าวยามตามลมน้อวังวัง คือจั่งเสียงแม่ฮ้างกล่อมลูกหล้าจ่าจ้อยอ่อนนอน อ่อนซอนเด้เสียงแคนกุ้มซุมแซวแต่แลนแต่ ฟังม่วนหลายแท้ๆแอวย้อนอ้อนใส่แฟนพี่น้องเอ๋ย
ครับผมเพิ่นว่ากวางกินบักขามป้อมแต่ไปฆ่าข้อมังมังบ่ขี่สามมือกระต่ายตายพ่อกระต่ายตายแล้วเห็นอมบัดเราเหม็นพี่น้องครับผมเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อำเภอชื่นชมพี่น้องครับผมสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งควายใหญ่ควายงามนะครับผมเอาบอกชนิดที่ว่าราคากับควายนี่มันต่างกันพี่น้องเพราะว่าควายงามก็ราคาเป็นแต่ซื้อเป็นแต่ขายพี่น้องสำหรับผู้ใดกำลังมองหาควายงามเด้อพี่น้องเด้อราคาหนาจับต้องมากเลยเอาไปพอกับเจ้าของควายนำกันเอาใจน้องรักสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพบเพาะคือเก่าเด้อค่ะนงรักภักดีฟาร์มค่ะบ้านหนองกรุงใต้ค่ะตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับ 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 มื้อนี้มีจักรายการครับเนี่ย
เมื่อนี้มีแม่ท้องมาอยู่สองตัวแล้วก็เป็นสาวน้อยแล้วก็ควายเตี้ยอยู่
ครับ
เผือกสองตัวค่ะ
อ๋อครับผมเอาเป็นหนังสี่พี่น้องครับผมมีหลายรายการอยู่ให้เบิ้งรายการแรกเลยบัดที่นี่ขอรายละเอียดของควายแม่นี่ครับผม
ตัวนี้ความสูงเพิ่น139 40นี่แหละค่ะตัวนี้เป็น
ครับ
แม่ท้องค่ะท้อง
ครับ
เป็น
ท้องกับผู้ใดครับ
ท้องเพชรเหนือเก้าค่ะ
ทองเพชรเหนือเก่าเอกสารเฮามีครบ
ค่ะเพชรเหนือเก้าค่ะ2
ครับ
เดือนกว่าค่ะ ตัวนี้
อ๋อตัวทองเรียบร้อยแล้ว
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
2 เดือนกว่าครับผมบัดที่นี่ราคาเด้ครับวันนี้
ตัวนี้เปิดไว้45,000ค่ะ
ฮะ
45,000ค่ะ
45,000หนึ่งตี
ค่ะ
โอ้ยราคาเป็นจังไดพี่น้องตามที่พอเลี้ยงผู้เม่งเกินให้พี่น้องฟังแม่นอีหลีพี่น้องครับผมราคาเราเปิดไว้ 45,000 ครับผมบัตรที่นี่ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ครับ
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0653191570 ค่ะ
ครับ
ทักไลน์มาเบอร์นี้เด้อค่ะ
ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจอย่างใดก็ทักไลน์มาเบอร์นี้ค่ะ
ครับ
เอกสารก็มีครบค่ะตัวนี้ค่ะตรวจท้องแล้วเรียบร้อยค่ะ
ครับผม ตัวทองเรียบร้อย
ค่ะ
อ่ะที่นี่พี่น้องครับผมพอดีผู้เม่งสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งครับว่าควายตัวนี้เป็นมันหนาซื้อหมองใดคือหนึ่งมันได้อ่างเนาะครับผมได้ห่างนะครับผมคำว่าห่างคือลำคิงแล้วเนี่ยพี่น้องโค้งสร้างดีควายตัวนี้ความสูง139พี่น้องครับผมรับประกันไว้139มันสูง140บวกลบเนาะครับเนาะให้รับประกันไว้139เด้อพี่น้องเด้อครับผมครับผมบัดที่นี่เราได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ตัวที่สองในท้องค่ะ
ตัวที่สองได้ทองกับเพชรเหนือเก้าได้2 เดือน
ค่ะ ค่ะ ได้2 เดือนกว่าค่ะ ตรวจท้องแล้ว
อ๋อได้2 เดือนกว่าตรวจทองเรียบร้อยพี่น้องครับผม
ค่ะมีคลิปค่ะ
มีคลิปตรวจทองให้อีกพร้อมเอาพี่น้องความยาวได้นะครับผมควายตัวนี้กับความสูงได้ให้พี่น้องเบิ้งลำคิงเป็นจังไดพี่น้องท่ายืนท่านี่งามงามเรายืนบ่ปากบ่ติงเฮ็ดพึ่งเบิ่งว่ามันเบิ่งตื่นเสียมหน้าซื้อหน้าขายมากเลยบัดที่นี้มาพามาเบิ่งด้านหน้ากันนะเราเป็นควายสายใดแท้ๆควายแม่นี่
ค่ะ โอ้สายพัฒนาให้เฮานี่ล่ะค่ะนี่
โอ้เป็นควายสายพัฒนา
ค่ะ
ควายสายพัฒนามาแล้วแม่นบ่นี่เพราะว่ามันงามปานนี้เอาง่ายๆพี่น้องครับผม
ค่ะ
<coughs> คุยกัน หลังไมค์ก็คือควายตัวนี้เป็นควายสายเพชรอุดรแต่ว่าเราบอกว่าเป็นควายสายพัฒนานะครับบ่อยากแอบอ้างพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าความใหญ่ความงามความหนาได้นะครับผมหัวโหนกดีเบิ้งเล่าสิงตาหน่อยใส่ทีมงานครับผมถือว่าหนาซื้อมากเลยควายหน่อยครับผมดอกเขาใหญ่พี่น้องครับผมเบิ้งกระดานเขาเด้อพี่น้องเด้อพูดอ่ะเขาใหญ่แห้งอีกนะครับเทียบกับตัวจับเส้นเส้นเซอร์จับความสูงของพ่อเลี้ยงภูเม็งได้หนาเล่าก็เง่ายืนบ่ปากบ่ติงเชื่องหนาซื้อมากเลยผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้นี่เนาะขัดเป็นแบบเนี้ยครับผมบัดที่นี่เบิ้งเอิกบอกข้าวว่ากันนะ
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยพี่น้องครับผมเอิกบอกข้าวแม่งมันใหญ่แห้งเด้อเอาดึงไปทางพุ่นให้พี่น้องเบิ้งอันเบิ้งดากกันนะเบิ้งไทยกันนะ
ถ่ายเนาะ เอา
<laughs> คันสิว่าดากขึ้นสิว่าเป็นแต่สร้างให้พี่น้องให้เบิ้งไทยซะเถอะเนาะครับผมเบิ้งไทยพุ่นอ่ะอุ้ยพี่น้องครับผมนี่แหละเขาว่าเจ้าผู้ไทยหลับรวยควายงามเมืองสารคามพี่น้องผู้ใดนอสิได้ขึ้นคาบไทยบ่ายแสไส้หลังพี่น้องครับผมหางเงาหางลามเนาะลำคิงดีความสูงได้ลูกโตที่สองสิไปบัดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ควายใหญ่ๆหนาๆอ่างๆครับผมโอ้ยเล่าปากคอข้อปากเข็งตัวนี้พี่น้องครับผมควายตัวนี้เป็นควายสายเพชรอุดรกับความสูงสูงร้อยที่รับประกันไว้139ลูกตัวที่2สิไปท้องได้2เดือน
ค่ะ
ราคาเปิดไว้คือ 45,000 บัดนี้ครับ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
โอ้ยราคา 45,000 เปิดให้ต่อรองเด้อพี่น้องเด้อราคานี่หาไสบ่ได้เอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม เอาครับผมมาเบิ่งรายการที่2พี่น้องครับผมรายการแรกเราใส่หมวกพ่อถอดหมวกควายจำบ่ได้ควายตื่นพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เอาอันนี้เป็นควายสายใดครับบัดนี้
ตัวนี้ก็สายไทยบ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะตัวนี้
โอ้สายพัฒนาเนาะ
ค่ะ
ครับผมควายแม่นี่ครับผมบัดที่นี่สถานะเราท้องหรือบ่ท้อง
ท้อง9 เดือนค่ะตัวนี้
ท้องได้ 9 เดือนแม่มท้องกับผู้ใดก่อนครับนี่
ค่ะ ท้องเบิ่มจูเนียร์ค่ะตัวนี้ท้อง9 เดือน
เอาละราคามาไว้หลายปานใดครับ
33,000
ราคา 33,000 แม่ความสูงหลายปานใดก่อน
แม่น 135ค่ะ
ครับผมเรารับประกัน135เด้อพี่น้องเด้อครับผมความสูง136รับประกันไว้135พี่น้องครับผมควายสายพัฒนาเอาให้เบิ้งรายละเอียดของควายแม่นี่ครับบัดนี้พ่อเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนพี่น้องว่าเป็นอย่างวันตีหนึ่งคือความเชื่องสองคือหนาเขาครับผมสามคือหัวโหนกนี่ครับผมหนาเง่าควายตัวนี้หนาซื้อหนาขายถ้าออกลูกมาพี่น้องเมื่อวานพ่อเลี้ยงผู้เม่งปากเป็นดอกคันได้ลูกตัวเมียมาหรือตัวแม่มาเนี่ยครับผมราคาแม่กับลูกนี่ตีเป็นราคาเนื้อได้เกินราคา
ค่ะ
33,000 เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับผมเป็นตะซื้อตั้งแต่อยู่ในมุ้งเด้อพี่น้องเด้อราคาเนี่ย ราคาเป็นตะซื้อตั้งแต่อยู่ในมุ้งเอาเป็นว่าเรานอนรับให้พี่น้องโทรมาซื้อรถเบิ้งทองเราบ่โอ้ยครับผม
อ่างไงไง
แม่ม่านเราลั่นหมดแล้วพี่น้องครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งทางข้างก่อนผู้ปากเป็นเอิ้นควายสายอึ้งเผาพี่น้องครับผมโอ้ยอึ้งครับซ้ำอึ้งแม่ไข่พี่น้องครับผมทองใหญ่ทองย่านหมดแล้วลูกตัวที่ใดสิไปก่อน
ลูกตัวที่สองค่ะตัวที่สองค่ะในท้อง
ตัวที่สองอยู่ในท้องแม่
ค่ะ
พี่น้องครับผมเราคือท้องบ่แม่นอยู่ในท้องมีสองตัวดิ <laughs> มันใหญ่แห้งแต่ข้าเทียพี่น้องซื้อไปได้ลูกแฝดเสียจังไดล่ะบัดนี้สิบ่คุ้มสิบ่ซ้ำถือเลขพุ่นเด้อพี่น้องครับผมราคา 33,000 นี่แม่โอ้ยพี่น้องเอามาเบิ่งด้านท้ายเบิ่งกันนะให้เบิ่งหางดอกบ่แม่นหยังดอกให้เบิ่งหางเพราะว่าเกะมันก็เริ่มลั่นแน่แล้วพี่น้องครับผมเอาครับผมให้เบิ่งทางข้างทางพุ่นแล้วมาเบิ่งทางพี่พี่น้องก็ซ้ำเก่า บ่มีบกบ่มีแฟบเลยพี่น้องโอ้ยหนาซ้ำกันกับอึ่งแม่ไข่พี่น้องเห็นอึ่งช่วงถือผลว่าพี่น้องซ้ำกันเลยควายแม่นี่เบิ้งทางหน้ามาเบิ้งข้างหลังไปคือ smooth มากพี่น้องควายตัวนี้หนาซื้อบรรทัดหลังเรากระเปเล็บเสบพอเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนคือเรื่องราคาว่าเป็นหยังดอกราคา 33,000 วัติครับ
แม่นค่ะ 33,000
แม่เจน้องรักเราขายให้พี่น้องในราคาบูซ่ามาจากวัดเราว่าครับผมพี่น้องได้ไปปุ๊บคันออกมา2โตคุ้มมากเลยพี่น้องข้องง่ายอีหลีเลยอยากให้มาเห็นเนาะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผมควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจอยากได้เด้อพี่น้องเด้อควายตัวใหญ่ๆสิบรรทัดหลังเปๆอ่างใหญ่ๆเล็บดีๆพี่น้องเล็บงามเล็บกะลาตางามอันนี้ได้สัตว์ได้ส่วนก็ฝากพี่น้องไว้เลยราคานี่หาใส่บ่ได้เอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องบัดที่นี่มาเบิ่งสาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
ค่ะ
อันนี้เราเป็นลูกไผ่เราเต้านี่
ลูกสาวเก้าเจริญค่ะอายุ1
โอ้
ปีค่ะตัวนี้
ครับ
ค่ะ ความสูง130ค่ะตัวนี้
130เป็นลูกสาวเก่าเจริญอายุได้ปีหนึ่งพอดี
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
ผู้ปากเป็นเอิญ12 เดือนนี่แหละเนาะ
ค่ะ <laughs> ตัวนี้เปิดไว้33,000ซ้ำแม่ท้องเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
ครับผมราคาว่าไว้หลายปานใดบัดนี้ เปิดไว้ 33,000ซ้ำแม่ท้อง
ค่ะ
เอา พี่น้องครับผมราคาเราว่าเปิดซ้ำกันกับแม่ท้องให้พี่น้องเลือกเอาคันพี่น้องซื้อตัวนั้นพี่น้องสิได้2คันพี่น้องซื้อตัวนี้สิได้1แต่ว่าคันพี่น้องเหมาพี่น้องอาจสิได้3
แม่นค่ะ
<laughs> เอาพี่น้องครับผมมาเบิ่งหน้าตาเราดีๆเบิ่งกันหน้าควายน้อยตัวนี้เราเก่งเด้พี่น้องครับผม
หน้าเก่งเด้
เบิ่งลำคิงเรา <coughs> ครับผมให้เบิ้งลำคิงเล่าดีพี่น้องครับผมหนาเล่าสวยหนาเล่างามเราเป็นควายหนาหวานพี่น้องเบิ้งบ่อัตลักษณ์เราชัดเจนมากเลยเขากับเป็นเขาส่งเสียพี่น้องครับผมเขาสมัยใหม่เลยโอ้หน้าตาแม่พี่น้องเป็นตาฮักคือยังเนี่ยเบิ้งขวนซองทางเล่าผมโอ้ยพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้อง FC ด้วยพี่น้อง KFC โอ้พี่น้อง FC ที่อยากได้นะครับผมมองว่านี่ขวัญเนี่ยครับผมขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ่าหรือขวัญซองทางนี่ครับผมเด่นมากๆเลยบัดที่นี่เบิ้งเอิกบักเผาพี่น้องครับผมให้เบิ้งเอิกบักเผาครับผมให้เปรียบเทียบเบิ้งว่าเราเป็นควายสามอ่องปองขาดำกับไร่ขาดขาเป็นอ่องแตกความพี่น้องเล็บกะงามขากะใหญ่ควายตัวนี้น่าซื้อมองไดวะติน่าซื้อมองคือว่าอายุเพิ่งได้ปีหนึ่งวะติครับ
แม่นค่ะเพิ่งได้ปีหนึ่ง
อายุได้ปีหนึ่งกับความสูง 130แล้วหนางามหนาหวานแม่พี่น้องครับผมความหนาได้ลำคิงดีโอ้เป็นตาซื้อพี่น้องหนากะเง่าครับผมก็ฝากพี่น้องไว้บัดที่นี่ให้เบื้องด้านข้างเบื้องกันนะว่าควายงามๆน้อยๆจังสิเป็นจังไดด้านข้างนี่โอ้ยพี่น้องบ่มีหม่องฟิวคือกันท้ายสูงกว่าหนาพี่น้องครับผมว่าเขาเจ้าว่าควายแบบนี้ความสูงมันสิไปต่อได้ ลำคิงดีครับผมขาใหญ่ควายตัวนี้เล็บงามหนาซื้อราคาเปิดไว้ 33,000 พี่น้องผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ ควายตัวนี้ขวัญเด่นพี่น้องครับผมขวัญงามขวัญเป็นมงคลนะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้รับรองว่าพี่น้องซื้อไปบ่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าได้ความหนาอายุได้นะครับผมราคานี่แหละราคาละว่ามื้อนี้เปิดให้เป็นราคาบูซ่ามาจากวัดเลยพี่น้องครับผมถือซ้ำกันกับน้ำพี่น้องครับผมราคาหนาซื้อหนาขายหนาไปหามาแวก็ฝากพี่น้องไว้ครับผมโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมครับผมเพิ่นว่าเจ้าผู้หัวหยองหยุ่งเขาเห็นก็ยิ้มใส่หกปันห้างไก่ห้างเฮาเถ่าทอกระปูเขาเจ้าว่าเป็นหยังก็สิว่าจังสันเพราะว่าขนเล่าพี่น้องหยองหยองเป็นตาหักก็ยังค่อยหน่อยตัวนี้แล้วว่ามีซื้อพร้อมซื้อว่าหยังก่อครับเนี่ย
หมูเด้งค่ะ
ซื้อหมูเด้งปะทูมันซื้อหักเป็นตาหักนะพี่น้องครับผมซื้อเป็นตาหักก็พอเลี้ยงผู้เม่งหมดตัวน่ะครับผมบาทที่นี่แล้วอายุได้จักเดือนครับเนี่ยค่อยหน่อยตัวนี้
ค่ะ ได้6 เดือนค่ะ
เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียค่ะ ลูกสาวเพชรลำโขงตัวนี้
ลูกสาวเพชรลำโขงอ๋อเป็นควายน้อยอยู่
ค่ะ ค่ะ
อายุได้5-6 เดือนวันที่
แม่นค่ะ
เอกสารเฮาครบ
ค่ะ
โอ้ยเบิ่งหน้าเราพี่น้องคือจังหมูแต่ละเฮ้ย ขอเฉพาะซื้อว่าหมูเด้งแหละพี่น้องปุ้ยครับผมดอกเขา
ความสูงเพิ่น117ค่ะตัวนี้
สูง117
แม่นค่ะ
โอ้ยพี่น้องครับผมสะอ่อนดอกเขาเด้อพี่น้องเด้อดอกเขาใหญ่หนาไหมครับสันตุกปุกดีดีเป็นตาหักคือหยังเนี่ยเบิ่งตาแล้วพุ่นว่าเป็นตานกเขาแมวเป็นตาหักให้ เบื้องหน้าตาพี่น้องหัวโหนกดีขวัญซองทางมีครับผมหัวโหนกมากเลยเงาหูรัดเงาหูกำเป็นใบหูใบตองซาดโอ้ย มันบ่แม่นใบตองซาดได้พี่น้องครับผมหูเราเนี่ยไปตองกุงครับบักใหญ่เลยผลข้อหนาปึกเลยบรรทัดหลังกระตรง หลังกระแตกพร้อมพี่น้องควายน้อยอายุได้5 เดือนกว่า
ค่ะ5-6 เดือนแล้วค่ะ
เนาะ 5-6 เดือนพี่น้องครับหลังแตกแล้วไหมพี่น้องโอ้ยขวัญเล่าแบบพี่น้องครับผมเด่นขนาดเลยพูดอ่ะ โอ้แข้งขาเล็บขันว่าตามเกณฑ์ขันอายุซ้ำนี่บ่มีการแต่งเล็บดอกเนาะครับเนาะกับความสูง
บ่ค่ะบ่ค่ะ
117เป็นควายตัวเมียเอาเบิ้งด้านท้ายเบิ้งกันนะ
ค่ะ
ราคามาไว้หลายปานใดก่อนครับราคานี่
22,000ค่ะ ค่ะ
22,000ราคา 22,000พี่น้องพาดพอเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนสะอ่อนเงาหางเล่าว่าแม่นเอากาวตาสร้างมาติดไว้ซื่อๆติเนี่ยมันคือใหญ่แห้งแท้พาดพี่น้องควายน้อยจังไดมาเงาหางไงเด้เนาะครับผมบรรทัดหลังเราตรงดีดีพี่น้องสีดอกเล่าเขาออกงามเล็บดีเล็บงามครับถ่ายใหญ่ไหลกว้างครับผมถ่ายเป็นถ่ายบักนาวตัดโอ้ราคาเป็นตะซื้อ 22,000
แม่นค่ะ 22,000 ค่ะ
โอ้มือนี้เจ๊ต้องเราจัดพี่น้องครับผมถือว่าเป็นชุดโปรโมชั่นเด้อพี่น้องเด้อลดแลกแจกแถมเป็นราคาบูซ่ามาจากวัดนะครับผมเอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้
ค่ะ แม่นค่ะ คุณ
ควายน้อยตัวนี้พี่น้องครับผมเก่งลำคอเขาครับผมเล่าปากคอเล่าได้เอิกบักเผาเล่าใหญ่พี่น้องไล่หนาเล่าก็กว้างแต่น้อย บัดที่นี่ขวัญเล่าพี่น้องเด่นแล้วก็เอิกบักเผาก็ได้เบิ้งอ่องข้อด้วยบัดเนี่ยเป็นควายสามอ่องเป็นอ่องแตกพร้อมได้บัดเนี่ยแม่มองนี่แล้วมันจัง ผู้ใดอยากมีเงินแสนให้ซื้อควายตัวนี้ไปไว้ พอเลี้ยงผู้เม่งรับประกันว่าขันพ่อใหญ่มากพี่น้องพ่อเราเป็นสาวนี่บู๊ยคักขนาดเลยควายตัวนี้เราได้หนาเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้เก่ง
หนา
ครับ
หนาสั้น
ให้พี่น้องสังเกตเบื้องค้นรถพี่น้องคือกันกับควายนั่นล่ะอย่าว่าพอเลี้ยงผู้เม่งเปรียบไปใส่เด้อพี่น้องเด้อคนนี่ตั้งน้อยๆนี่ผู้ให้ขี้มูกเล่มเล่เล่มเล่อยู่ใหญ่ขึ้นเป็นสาวผู้ดีผู้ดีบัดที่นี่ขันคนผู้ดีแต่น้อยใหญ่ขึ้นมาแห่งผู้ดีอันนี้ควายนี่ผู้ดีแต่น้อยใหญ่ขึ้นมากกับผู้ดีเนี่ยครับผมเก่งเลยอันนี้เก่งแต่น้อยใหญ่ขึ้นมากก็ต้องเก่งพี่น้องควายน้อยตัวนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เลยเพราะว่าหัวโหนกหน้าสวยหน้างามข้อใหญ่ไหล่กว้างอันนี้ได้ราคามองเป็นตะซื้อเป็นตะขายแล้วเปิดไป 22,000 มันทีครับ
แม่นค่ะ 22,000ค่ะ
ครับผมเอา ราคานี่สามารถต่อรองได้ส่งฟรี200 กิโล
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ครับผมเอากระฝากพี่น้องไว้เดี๋ยวไปเบิ่งโตต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมโอ้ยควายอันนี้ควายสายใดครับเนี่ย
สายย่อค่ะตัวนี้สายย่อ
ควายสายย่อ
ค่อย ค่ะตัวนี้มัน2 ปีกว่าแล้วเด้ค่ะมันพร้อมผสมเลยเด้ค่ะนี่
อ๋อควาย2 ปีกว่า
ค่ะ
พอเลี้ยงผู้ไม่เห็นเราตอนเราจูงออกมานึกว่าเราคุบเข้ามา ครับผมความสูงเราสูงหลายปานใดก่อน
118ค่ะ17 18นี่แหละค่ะ
117 18เป็นควาย2 ปีแล้วพร้อมผสมแล้ว
แม่นค่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้ผสมเนาะ
แม่นค่ะว่าจะมาผสม
ครับผมราคาเด้บัดนี้ราคา
ตัวนี้ราคาเปิดไว้19,000ค่ะ
19,000
ค่ะ
โอ้ยพี่น้องราคามาเป็นตะฟังนะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาควายสายย่อเอาไปทับกับเจ้าข้าวเหนียวเนาะครับเนาะข้าวเหนียวข้าวปั้นข้าวเจ้าพี่น้องแล้วแต่สิใส่ข้าวใดเด้อพี่น้องเด้อขันลูกออกมานี่สิได้เป็นเงินเป็นทองเด้อพี่น้องครับผมควายแม่นี่เพราะว่าเราบ่มีกะจักหน่อยเลยควายตัวนี้บ่มีกะ
ค่ะ แม่นค่ะ แม่น
นะครับผมเป็นควายเผือกสำลีเผือกไฟพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ราคาหนาซื้อหนาขายนะครับผมเป็นควายเล็บแก้วปลายเขาแก้วเล็บแก้วนะครับผมโค้งสร้างดีเป็นควายสายย่อพี่น้องผู้ใดกำลังเล่นสายย่ออยู่นะครับว่าสิเป็นร้านกาแฟเด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากพี่น้องไว้บัดที่นี่คันเฮาซื้อไปไปฝึกให้มัน ฝึกหัดให้มันสวัสดีเนาะให้ต้อนรับแขกนะครับสำหรับร้านอาหารคาเฟ่นี่โอ้ยพี่น้องครับผมถ้าได้เผือกแบบนี้ไปรับรองว่าบ่อายคนพี่น้องครับผมเอาหญ้าไปป้อนเวลาเขาเจ้ามาเที่ยวเนาะโอ้ยก็ดีคักนะครับผมขาวจูนพุนอยู่พี่น้องครับผมบ่มีกาจักหน่อยเลยควายแม่นี่ครับผมอายุได้ประมาณ2 ปีแล้ววัดติครับ
2 ปีกว่าเลยเด้ค่ะนี่
2 ปีกว่าแล้วตอนนี้เป็นสัตว์แล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ผสมยังบ่ทันได้ทับก็ฝากพี่น้องเอาเป็นว่าพี่น้องซื้อไปจังไปหาพอดีๆทับเอาบัดที่นี้มาเบิ่งด้านหน้าจักหน่อยให้พี่น้องเฮาเบิ่งด้านหน้าครับผมให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาเบิ่งคักๆเบิ่งหน้าพวกน่ะเบิ่งทาแล้วเดี๋ยวเบิ่งกล้องพุ่นพี่น้องครับผมโอ้ยตาหักควายตัวนี้ครับผมเนาะหน้าเขาก็สวยเด้อพี่น้องเด้อครับผมมีขวัญสองทางเรามีคือกันกับควายทั่วไปแต่ว่าใส่เราแหงเป็นไส้มินิเนาะย่อลงอีกหน่อยนึงครับผมราคานี่ล่ะพี่น้องเป็นตาซื้อเพราะว่าควายสายย่อว่าง่ายๆถ้าเป็นควายสายย่อราคาตอนนี้กำลังคนกำลังนิยมกำลังเล่นกันนะครับผมอันนี้ราคาเปิดไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่ก่อนครับ
19,000ค่ะ
พี่น้องในฟังน้ำกันกับพ่อเลี้ยงภูเม็งหูบ่ฝาดพี่น้องครับผม19,000อีหลีตีเป็นราคาเนื้อเป็นราคาหมูอยู่หนาเขียงอันนี้ถือก็หมูหนาเขียงเนาะครับผมเจนงรักเราจัดให้พี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ราคาถูกกว่าหมูหน้าเขียงพี่น้อง 19,000 บาทนะครับผม
ป้ามาเอาเด้อนี่ซ้ำอยากขาย
ครับ สามารถจับต้องได้ทุกรายการครับผมผู้ใดสนใจก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมเอาครับผมเพิ่นว่าคาดสิได้บินมากขึ้นนกเจ้าพี่น้องคาดสิบ่ได้บินเจอจังอีกาบัดที่นี่สิพามาเบิ่งควายแม่นี่เป็นควายตัวสุดท้ายรายการสุดท้ายครับผมความดำแม่พี่น้องควายตัวนี้ดำเมี่ยมดีขนาดเลยแล้วเป็นควายสายใดครับนี่
ซ้ำอยากขาย
มูลาบ่เป็นลูกกระทบบ่
อันค่ะค่ะอันสายผสมนี่แหละค่ะ
อ๋อครับผมเป็นควายลูกกระทบมาบัดที่นี่ผู้แม่นี่ความสูงหลายปานใดครับนี่
ผู้แม่นี่ความสูง139ค่ะ
สูง139แล้วได้ลูกมาจากตัวแล้ว
ลูกตัวแรกค่ะตัวนี้
อ๋อลูกแรกเลยสิครับเนี่ย
ค่ะลูกเก้าเจริญตัวแรกเลยค่ะนี่
ลูกเก้าเจริญตัวแรกเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ค่ะได้2 เดือนค่ะ
โอ้บักขี่มันใหญ่นี่ตี
ค่ะ
<laughs> ลูกเก้าเจริญพี่น้องครับผมเราแลนเห่าอยู่แลนไปแลนมาอยู่แถวนี้แหละครับผมบัดที่นี่ได้อายุได้2 เดือนราคาเด้บัดนี้ราคาชุดนี้เปิดได้39,000
39,000ค่ะ แม่นค่ะเปิด39,000
เป็นจังไรพี่น้องได้ฟังราคาเป็นตะเตะขี่ใส่งัวดีว่าพี่น้อง
ม่วนกุ๊บ
อุ้ย สะอ่อนราคาแหมครับผมบ่เป็นหยังดอก
ราคาม่วนกุ๊บ
พ่อเลี้ยงภูเม็งสะอ่อนราคาควายโตยังไงสูง139ลำคิงดีๆใส่ถุงเท้าขาวนะครับเขาตกขั้นซ้อนตาจอมไข่เล่าปากคอข้อปากเข็งลูกเก่าเจริญนะครับผมอายุได้2 เดือนคักขนาดล่อซ้ำกันเกือบพ่อเลี้ยงครับล่อเกือบซ้ำพ่อเลี้ยงราคาเราเปิดไป 39,000 มาดี
บ่มีตำหนิค่ะรับประกันเลยค่ะ
รับประกันตำนี้ทุกรายการ
ค่ะ
อุ้ยสะอ่อนพี่น้องครับผมควายงามๆเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้เป็นตาซื้ออีหลีเพราะว่าหนึ่งพี่น้องเห็นลูกเราบ่ครับ เราจ่ายลูกเด้เราเป็นควายทรงลูกมากๆเลย พวกนั้นลูกเรามุดกินหญ้าอยู่พี่น้องบ่เห็นหดหัว <laughs> แต่หักหายควายน้อยตัวนี้โอ้ยเก่งพี่น้องครับผมเอาเบิ้งลูกเบิ้งหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ควายน้อยตัวนี้โอ้หน้าล้อรอพี่น้องครับผมพวกน่ะลำคิงเล่าดีไหมพี่น้องหน้ารอมากอายุได้2 เดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อพวกน่ะลูกเก่าเจริญเอกสารครบนะครับผมความสูงสามารถไปต่อได้บักไก่เลยล่ะอนาคตเอาบัดที่นี่เบิ้งแม่คักๆบาดนี้ครับผมเบิ้งลำคิงของแม่พี่น้องครับผมบรรทัดหลังเราสวยงามมากเลยหน้าเขาก็งามพี่น้องครับหัวกระโหนกเบิ้งสันจมูกเรายาวบ่พี่น้องคือจังเราไปเสริมดังมานี่เนาะ <laughs> เอาพี่น้องเบิ้งด้านท้ายเด้อควายตัวนี้ยาวยาวครับผมหางกะยาวลำคิงกะยาวครับผมความสูงก็ได้แข้งขาก็ดีราคามองตีเป็นตะตกใจที่สุดคือ 39,000 บาทที่เจต้องรักเราเปิดไว้พี่น้องเบิ้งทายืนทานี่เด้อพี่น้องเด้อควายมันสิเป็นห้นๆนะครับผมจักหน่อยเราตื่นทีมงานเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ควายตัวนี้เป็นตาซื้อเป็นตาขายเป็นตาไปหามาแวเด้อพี่น้องครับผมถือว่าเก่งแม่เก่งเอาเป็นจังสี่พี่น้องครับเบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไปนี่เป็นเทิงเบอร์ไลน์เป็นเทิงเบอร์มือถือนะครับเป็นตัวนี้เป็นเทิงเบอร์ไลน์เป็นเทิงเบอร์มือถือให้พี่น้องโทรมาขอรูปเพิ่มเติมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพอเลี้ยงผู้แม่งให้ทีมงานเขาไปไกลแล้วก็สิตื่นจินจักหน่อยพี่น้องครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยแต่ว่าความใหญ่ครับผมแต่ว่าความใหญ่นะครับความใหญ่ของความยาวของควายตัวนี้ได้หมดพี่น้องครับผมมองน่าสนใจที่สุดคือเรื่องราคาพี่น้องถือซ้ำกันกับน้ำเลยก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจอยากได้เอาไปพัฒนาต่อให้โทรมาคุยกับเจน้องหลักเราเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอามื้อนี้ก็ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณเจน้องหลักนะครับที่ให้มาแบ่งปันควายงามสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
แม่นค่ะ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิดใดเบิ้งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากได้ของดีราคาถูกนะครับควายทุกตัวรับประกันตำหนิส่งฟรี200 กิโลนะครับผมอยากเข้ามาชมตัวจริงก็ได้อยู่บ้าน
อยู่บ้านหนองกุงไต้ค่ะตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับ ครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับผมมื้อนี้เจ๊น้องหลักมีหยังสิฝากกับ FC เฮานะครับผม
ค่ะผู้ใดสนใจจะเข้ามาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็ได้เด้อค่ะคำเมนนั่นก็โทรมาเลยค่ะเบอร์โทรศัพท์
ครับ
065-319-1570 ค่ะ
ครับผม
เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เบอร์โทรกับเบอร์นี้ค่ะ
ครับ
เขามาเบิ่งที่คอกที่ฟาร์มก็ได้บ้านหนองกุงไต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามเฮานี่ล่ะค่ะ
ครับผม
โทรมาสอบถามได้เลยค่ะส่งฟรี100 โลค่ะ
ครับผมอ่ะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณเจ๊น้องรักขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ฝากพี่น้อง KFC โอ้พี่น้อง FC นะครับผมครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งกับบ่มีพิษมีภัยผู้ใดอยากได้นะครับให้โทรมานะอยากได้ตัวใดก็ให้โทรมาหาเจ๊น้องรักเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเฮากดติดตามไว้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม